โอเคก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Let Me Eat Feeding Frenzy อีกเช่นเคยครับ ก็คือเราจะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วกันเลยก็คือ เราจะมาเล่นเป็นปลาสิงโต นะครับผม เราโหลดก่อน โอเค มาแล้ว ก็ เยี่ยมยอด ฟิตอัปเกรด เรียกเขา Leon อ๋อโอเค Leon เนี่ย จะเป็นเร็วนิดนึง เร็วกว่าอันนี้ เร็วกว่าแอนดี้นิดนึง โอเค Ability เราบอทตอนโอเค เหมือนดูดปากอะเนาะอะไรอย่างงี้ ก็แป๊บ โอเค ต่อดีกว่า เป็นปลาสิงโตเนาะ โอเค มันก็ นี่ไง เร็วมาก เอาจริง แต่ถ้าเราเร็วโดนเข้าปากมันเลยก็จบแล้วนะ จริง กินเข็มไปก่อน นี่ไง ปลาฝูง สกูเอามา ต้องระวังหน่อยช่วงพวกปลานกแก้วเนี่ย เป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรเลยเอาจริง ปลานกแก้วตัวเนี้ย มันอยากจะอยู่ตรงไหนก็อยู่เลยอ่ะ เอาจริงนะ เยอะไปไหน เคจบแล้ว ด่านแรกจบเร็วจริงๆเนาะ <laughs> บางทีก็เร็วไป เอาจริง เมื่อกี้ตัวทะลุแบบ ไปครึ่งตัวเลย โอเค ก็เป็นด่านแรกเองเนาะ ต่อ Stage 10 Gas Bag ระวังเจ้า พิกกี้ เจ้าปักเป้าพิกกี้เข้าไว้ ซึ่ง โอเค ก็เป็นเราต้องระวังนะ โอเค เนาะ ถ้าเราตัวเล็กเราก็จะโดนกินได้เนาะ ถ้าเราตัวใหญ่เราก็โดนชน ตัวเราพอๆกับมันอ่ะ เราโดนชนแล้วเราจะเสียคะแนนเลย เอาจริง เนี่ย ตัวเราเท่าเนี้ย แล้วปักเป้ามันก็อยู่ในระดับขั้น2ด้วยแหละ โอ้ มันทะลุได้ด้วยนี่หว่า ตัวปักเป้านี่ต้องระวังไว้ก่อน เพราะว่ามันกินเราได้นะ เอาจริง เนี่ยต้องระวัง มันกินเราได้ นี่แหละ อย่างแรกที่เราต้องระวังคือมันกินเราได้ อย่างที่สอง ถ้าเรากินมันได้ปั๊บ มันก็จะเริ่มพองลมเลยทันที เนี่ย เมื่อกี้คือมันแหลกด้วยไง ประเด็น ไม่ใช่อะไรหรอก สาธิตเฉยๆ ปักเป้านี่ก็เยอะจริงเนาะ เอาจริง ปักเป้านี่เยอะ เยอะไม่ใช่เล่นเลย เอาสมควรอยู่นะ เอาจริง ปักเป้าเนี่ย คือผมก็กลัวมันหันหลังด้วยแหละประเด็น ต้องย้ายมาอยู่ข้างล่างเลย เฮ้ย เยอะไปเปล่า อย่าหันหลังมาก็กัน ข้างบนก็มีอีก เอาจริงนะ เยอะไปนะ เอาจริง เฮ้อ เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องระวังเลย โอเค อยู่ดีๆปลามันก็หายไปในพริบตาเลย <laughs> จบแล้วด่านที่2 โอเค โอ้ ก็นะ คือผมก็เคยเล่นจบแล้วแหละ เกมเนี้ย สำหรับเกมเนี้ย Fish Soup โอเค New Power Up ก็เป็นแบบ เป็นสตันเนาะ คือสตันระเบิดแบบสตันปลาได้ในชุด ในวินาทีสัก ช่วงขนาดหนึ่งอะไรงี้ โอเค คือเราต้องใช้ไม้เพื่อมันแบบ เพื่อให้มันสตันอะไรงี้ โอ้ว้าว เป้ามันขนาดพอๆกันกับ ไอตัวนี้ด้วย ตัวเนี้ยมันขนาดพอๆกับปักเป้าด้วย เราจะต้องแยกให้ออกด้วย มันขนาดมาพอๆกันด้วยแหละ ประเด็นเนี่ย เขาคงไม่น่าแก้บั๊กหรอกมั้ง ไอ้แก้บั๊กอันเนี้ย ตามไปก่อนครับ เล่นสตาร์ครับ แต่ต้องระวังด้วยล่ะ ปลาบางตัวมันอาจจะมาแบบยังไม่โดนสตันเลยก็ได้ <laughs> มันมาอย่างนั้นด้วยแหละ มันก็มีแหละ มีบ้าง แต่ไม่ได้มีเยอะ มั้ง มันก็เยอะแล้วแหละ มันเริ่มเยอะแล้วจริง คือผมจะต้องเริ่มใช้สตันแหละ เอาจริงนะ เนี่ย คือผมก็เสียวปลาตัวที่มีอยู่ข้างล่างเนี่ย ลงมาเนี่ย นี่คือผมเสียวมากเลยเอาจริง นี่คือผมเล่นมือเดียวอยู่นะ อ่ะ สองมือก็ได้ คือผมกลัวโดนกินนะจริง กลัวโดนกิน เลยไม่ค่อยอยากไปที่อื่นสักเท่าไหร่หรอก เนี่ย เอาจริง เสียวมาก เวลาที่อยู่ใกล้กับไอตัวปลาเนี่ย เสียวมาก เสียวจริง เอาจริง ไม่ใช่ไม่เสียวนะ เสียวจริง มา สตันซ้ำสอง มาแล้วมันมีบั๊กเนี่ย โอเค จบด่านที่3 ไปไวเกิน เอาจริง นี่คือไม่ได้แอบเล่นเลย เล่นสดๆ แต่ไม่ได้ไลฟ์สด Stage 12 Need for Speed ก็จะเป็น New Power Up อีกเช่นเคย ซึ่งสิ่งเนี้ยมันจะช่วยทำให้เราเร็วขึ้น ซึ่งอย่าไปเก็บมันจะดีกว่า เพราะว่าเร็วไปมันก็งั้นๆแหละ เพราะว่าตัวเราก็เร็วอยู่แล้วเนาะ มันก็งั้นๆแหละ ว่าแต่ปลามันก็เริ่มเร็วแล้วเหมือนกันแหละ เนาะ <laughs> สาธิตดูว่าสปีดมันจะเร็วขนาดไหน เร็วเกิน เอาจริง ไม่แน่นะ เราอาจจะโดนกินก่อนก็ได้ แบบอยู่นิ่งๆแล้วก็โดนกินซะงั้นน่ะ เนี่ยมันชอบเลย ปลามันเยอะ ส่วนใหญ่ปลามันเยอะ มันจะแหลกเกมมันแหลกเพราะว่าปลามันเยอะนั่นแหละ เนี่ยคือผมก็เสียวตัวนี้ไปด้วยแหละ ผมไม่อยากจะอยู่ใกล้มันเลยเอาจริง แม้แต่หลังมันเราไม่อยากอยู่มันเลย เดี๋ยวมันหันหลังอีก จะไปไหนเมื่อกี้เนี่ย จริงเสียวนะ เชี่ยแท้ เมื่อกี้เสียวจริง เกือบโดนกินไม่แล้วล่ะ มันอ้าปากที่จะรอกินเราเลย โอเค ผ่านด่านมาได้เนาะ ก็โอเค Fish in the Barrel ก็คือเราจะต้องใช้ speed bubble โอเค ซึ่งไม่เป็นปัญหา ไม่ต้องใช้ โอเค มันต้องใช้แล้วแหละ ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะ มีอยู่นะ จริง เย้ ไล่จับ บางตัวมันก็เร็วเกินนะ เอาจริงนะ บางตัวคือมันเร็วเกินนะ เอาจริง เนี่ย คือบางตัวมันเร็วจัด เร็วเกินไปอ่ะ คือบางตัวมันก็เร็วเกินไป เอาจริง เอาผมลืม มันมีอยู่ตรงนี้ โอ้ย ผมเพิ่งมารู้แล้วเนี่ย ก็ยังโอเคหน่อย 31ตัวแล้ว อีก5ตัว พลังสุดเอื้อม ต้องเอื้อมให้สุด ไม่งั้นอด ปลาสุดท้ายเนี่ย ปลาตัวสุดท้ายเนี่ยมันหายไปไหนเนี่ย เนี่ย หายากมาก ขอเวลาแป๊บนึงนะ ขอไปเล่นด่านเมื่อกี้อีกทีนึง ขอเล่นด่านเมื่อกี้อีกทีนึง หาปลาไม่เจอ มันต้องกินปลาให้เร็วที่สุดแหละ จริง โอ้โห บางตัวมันเร็วเกินจริง เอาจริง บางตัวก็เร็วเกินเอาจริง เนี่ยมันชอบหายากตัวสุดท้ายเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ไหน วัดมันอยู่ไหนอะ คือมันจะหลอกให้เราแบบ ดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้นะ ขอชนะ ง่ายๆวิธีของผมก็คือ ผมจะต้องกินให้ได้ครึ่งนึงก่อนที่เวลามันจะ ก่อน30วิอ่ะจริง ผมต้องรีบก่อน ก่อน30วิมันก็ได้อยู่แหละ แต่มันยากตรงที่ว่าเนี่ย ปลาตัวสุดท้ายมันหายไปไหนของมันวะเนี่ย ไม่ว่ามันสีมันก็เนียนเหมือนกันแหละเอาจริง ไม่แน่มันอาจจะอยู่ข้างบนสุดเลย ถ้าผมก็รู้เหมือนกัน เนี่ย ปัญหายากตรงตัวสุดท้ายนี่แหละแม่งเอ้ยมันไปไหนของมันน่ะ ได้เลยโอ้ ชนะสักที ขาดเลย โอ้ย ปลาสุดท้ายมันชอบหายไปไหนตลอดยังไม่รู้เลยเหมือนกันเนี่ย โอ้14บูมโอเค ก็เป็น ด่านที่มีระเบิด ซึ่งเนี่ยต้องระวังไว้ ไม่ก็หลบหลังระเบิดก็ได้เพื่อให้ล่อให้มันแบบ มาตรงที่เราอยู่หลังระเบิด แต่ตัวที่อยู่ข้างหลังอ่ะมันจะมากินเราก่อนนะสิ เนี่ยมันก็นี่ไงระเบิดโอ้ ตอนนี้จะโตเร็วหน่อย เนี่ยต้องระวังจริง เราไม่ระวังไม่ได้ มันหลบ ยากจริง เฮ้ยสตันนี่ช่วยได้ โอเค สั่งสตันหมดระเบิดมันก็จะมาเพิ่มอีก นี่ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าระเบิดมันมาตลอดไม่ได้มาแบบ ถ้าวิสองวิมาเลยยังก็ไม่ใช่เนาะ ผมเสียวจริงๆนะระเบิดเนี่ยมันก็ลงมาเร็วเหมือนกันนะไม่ใช่ลงมาช้าๆเลย โอเค จบแล้ว14นี่ไงระเบิดล่วงลงมา ทีละนิดทีละหน่อย เฮ้อ Don't eat the green fish ก็คือห้ามกินเจ้าปลาเขียวนี่ต้องระวังไว้ดีๆเหมือนกัน ไม่งั้นเราก็จะตาย ตายเพราะการโดนกินนี่แหละโดนปลาใหญ่กินเนี่ย เอาจริงนะด่านนี้มันก็มีแบบพวกฉลามเหมือนกันแต่เขาไม่ใส่เพราะว่าปัจจุบันมันยากเกิน เพราะว่าคือมันมีแต่ปลาใหม่ๆหรืออุปกรณ์ใหม่ๆที่เขาไม่อยากจะใส่ฉลาม เนี่ยแหละอาจจะเป็นสาเหตุที่เขาไม่อยากจะใส่ฉลามเพราะว่ามันยากเกินตัวยากเกิน ไว้ใส่ด่านหลังๆไง แล้วด่านแรกๆมีทำไมล่ะ ก็ไม่รู้กันเลย สปีดนี่อย่ามีเลยอย่าให้มีเลยขอร้อง คือมันจะยากเนี่ย เพราะว่าปลาเขียวเนี่ยแหละ ไม่ใช่ตัวอะไรหรอก ปล่อยให้ปลาเขียวมันว่ายน้ำแล้วหนีเราก่อน เนี่ยปลาเขียวจะมาชอบมาแบบ คือเหมือนอยากจะให้เรามากินมัน แต่เราไม่กินหรอก โตสุดแล้ว โอกาสตายมันก็มีแค่โดนหอยหนีบนั่นแหละ เนี่ยมันจะยากตอนเนี่ย ตอนมิชั่นสุดท้ายเนี่ย เนี่ยมันจะยากมาก โอเค จบ เหลือก็คือด่านสุดท้ายแล้ว ด่านที่16 เล่นอีก8ด่านพอแล้ว ไม่ อีกด่านเดียว เล่นแค่8ด่านก็พอแล้วแหละ โอ้ย ด่านสุดท้าย ก็ โอเค นี่คือแบบจะเป็นแบบ ต้องระวัง ระวังทั้งระเบิด ระวังทั้งปลาพิษ คือ ไม่มีสตันด้วยแหละประเด็นด่านนี้ ซึ่งก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลยอะจริง เนี่ยจะยากของจริงแล้วสิ ประเด็นระเบิดไม่มีสตัน ไม่มีสตัน สปีด เอามาทำไม เนี่ยประเด็นเนี่ยระเบิดมันเยอะสิ ซึ่งถ้าผมตายก็อย่าพูดถึงเลย ว่าผมจะตายตอนไหน ผมจะตายตอนนี้เนี่ยแหละ ขอทำใจแป๊บ โอเค โอ้ย นึกว่าจะตายแล้วเนี่ย จริง คือเมื่อกี้คือมันอยู่ใกล้ระเบิดมาก โอ้ย จบสักที โอเค part หน้าไว้ค่อยต่อไอ้ตัวนี้แล้วกัน เพราะว่า part นี้ก็นานพอสมควรแล้วแหละ โอ้ย เหลืออีกแบบ มันจะเหลืออีกประมาณ 60% คือเราผ่านไปแปดยี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ไป 40% แล้วอะ ก็ยังเหลืออีก 60% ที่เราต้องเคลียร์เพิ่มอีก เคลียร์ให้หมด โอเค ถือว่าเกมนี้ก็เป็นดี โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้ต่อครั้งหน้านะครับผม บาย